เรื่องเต้าหู้ทรงเครื่องหนึ่งเตรียมของก่อนนะแครอทหั่นเป็นชิ้นเล็กๆหอมใหญ่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆมะเขือเทศหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเห็ดหอมก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเห็ดหอมก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆกระเทียมเตรียมไว้หลายๆกลีบแล้วซอยถี่ๆเป็นชิ้นเล็กๆเต้าหู้หั่นตอนไว้ไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องเล็กตัดไว้พอดีคำอ้ำอ้ำอ้ำสองมาเริ่มปรุงกันเลยทอดเต้าหู้ก่อนแล้วตักพักไว้ ตั้งกระทะใส่น้ำมันใส่กระเทียมเจียวให้เหลืองก่อนใส่หมูสับผัดให้สุกคลุกให้เข้ากัน ใส่ผักทุกอย่างที่หั่นไว้ผัดให้สุกคลุกให้เข้ากัน สามปรุงรสเพิ่มรสชาติใส่ซอสหอยซีอิ๊วขาวผงปรุงปรุงปรุงกระชับรสชาติให้ลงตัว ใส่แป้งข้าวโพดละลายน้ำตามด้วยซอสมะเขือเทศผัดให้สุกคลุกให้เข้ากัน สี่ขั้นตอนสุดท้ายตักใส่จานแล้วโรยต้นหอมซอยเพิ่มพริกไทยนิดหน่อยแค่นี้ก็อร่อยพร้อม enjoy eating.